ได้ปลาเฉยคุณผู้ชม เนี่ย
ลูกมันตัวนั้น
<laughs> ติดหัวทำไมไง ไปเด้อตกปลากัน โอ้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  โอ้ช่วย
ให้เก็บ
กระจุยกระจายถ่ายรูปเลย
ฮะ
ถ่ายรูปหนู
ก็ถ่ายรูปที่ว่าตากล้องไงที่ถ่ายตัวเองด้วยตัวเองก็ทำท่าเอาเครื่องนั้นมาใส่เครื่องนี้
ไหนรถครับอยู่นู่นนะหน้ารถ เป็นไงเป็นตากล้องวันนี้
เหนื่อยมากครับ คันด้วยร้อนด้วย
เฮ้ยได้ หมุนเลยเออ แต่แดนไม่มีใบพัดไม่มีใบเรือ นี่นะครับ ลอง เนี่ยไกลขึ้นแล้วเห็นไหม ทีนี้ลองออกแรงเยอะ ไกลขึ้นไหม ปลากัดหนูนี่พี่เลิกตกเลยอะพี่ตีตั้งนานไม่กัด
มันไม่กัดหรอก
เอา
โยนแต่อยู่ตรงนี้ไม่ได้โยนทิ้ง
น่าเห็นไหมเริ่มไกลขึ้นแล้ว ลองปรับลื่นขึ้นอีกไหม
ปรับอะไรนะ
ปรับให้มันลื่นกว่าเดิมไม่ใช่ไกลกว่าเดิม ปรับลื่นขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับดูดิ โอ้ยเกือบฟู
ดูยังไงว่าไหนฟูไม่ฟู
ก็สายมันจะขึ้นมาฟูตรงลอกอะ ขนาดสวนลมนะครับไม่ฟูนะฮะ นี่ฮะ ตีครั้งแรกฟู โอ้โหเป็นไงครับเอาลื่นกว่านี้อีกไหม กลัวฟูเหรอ ท้องฟ้ายามเย็นสวยงามมากนะครับ ถึงจะเป็นหน้าแล้งนะฮะ เมฆฝนบนหัวแล้วนะครับ ชึบ นี่ง่าย action สายตูด เฮ้ย เอา โอ้โหตัวใหญ่ ไม่อย่างกับชะโด เฮ้ย ตีสวยด้วยไหนวะ ไปไหนแล้ววะ อ๋อ ยังไม่หมุน โอ้ยแต่แม่งกัดแม่งน่ากัดด้วยนะ ถ้ากัดนี่พี่เลิกตกเลยพี่ไปตากล้องให้หนูเลยอะ พี่ตีตั้งนานไม่กัดตีจนเหยียบพังเลยเนี่ย อู้ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย
เอ้ย
เฮ้ยปลากัดจริงด้วยครับคุณผู้ชม เฮ้ยได้ช็อตด้วย
กัดไม่โดน
ใช่กัดไปโดนเป็นไง ถ้าได้เมื่อกี้นะ
ถ้าได้หนูก็ตกใจก่อน
<laughs>
เพราะไม่รู้จะไปยังไงต่อ
นี่ดูท่าหมุนรอกันนะครับโอ้ไม่รู้จะชิวไปไหน โอ้โห ชวนกลับบ้านไม่กลับด้วย ติดใจซะแล้ว ปลากัดทีเดียว ดู ปลากัดจะทำไงเนาะหมุนอย่างนี้นี่
น่าจะหลุด
ส่งเหยื่อสวยมากครับคุณผู้ชมเนี่ย เข้าในถ้ำปลาเลยนะ แต่ใบหลิวมันหายนะครับ เจ้าแดนตัวนี้ เลยไม่มีเสียงเรียกปลา โอ้ย โอ้ย มันหยอกปลามันหยอกปลามันหยอก
โอ้
อะไร
มันขึ้นตรงเบลเลอร์เลย เห็นตัวมันด้วยเมื่อกี้
สวัสดีคุณผู้ชมก่อน
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาทำอะไรคะ
มาฝึกตกปลาวันที่2ค่ะ
วันที่2นะครับนี่หมายเดิมนะ ตอนช่วงเย็นๆแสงอาจจะไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่ามันค่ำแล้วนะครับเรามีเวลาน้อยนะครับ มาฝึก วันละครึ่งชั่วโมง นี่วันนี้เอาเบ็ดมา2คันนะครับคนละคันเลยเมื่อวานให้มาเป็นตากล้องผมนะครับ พอได้ลองตีเมื่อวานนี้ ไม่วางเลยเบ็ดชุดนี้ นะครับ แย่งของผมไปตกเฉยเลยเลยต้องเอามาคนละชุดนะครับวันนี้ ดูสิวันนี้เขาจะได้ตัวหรือเปล่านะครับเมื่อวานเขาโดนกัด2ทีเลยนะ
เจ้านี้ก็ได้
วันนี้ใช้จอแดนสี
สีน้ำเงินครับ
น้ำเงินครับ ติดแต่ไผ่นะครับไม้เยอะมาก
เรียบร้อย
สงสัยต้องรอตี 5รอให้น้ำมันดีๆ
เฮ้ยตัว
เฮ้ยได้จริงเฮ้ยได้เฉยเอาแรงหมุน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 เร็วๆหมุนเร็วๆ
เฮ้ย ตัว
เฮ้ยจริงอ่ะ ติดไหมนี่
ใช่ไหม
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
เฮ้ย เฮ้ย ว่าอยู่มันขึ้นไม่ขึ้นสักทีวะ
เฮ้ยติดไม้แต่ว่าปลามันกัดนะ
เออมันเหมือนกระตุกเลย
เพราะว่าปลา ตรงนั้นอ่ะเมื่อกี้ เฮ้ยตัวเองปลาอยู่ใช่ไหมวะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่มันต้องดิ้นแล้ว
เมื่อกี้พี่ว่ามันดิ้นอ่ะ
ก็ว่ายุมันคือไม่ขึ้นสักทีวะ เออเอาออกดิกิกะแม่งเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ปลามันเลยนะเพราะว่าพี่เห็นมันปลามันอยู่ตรงนั้นตรงเหยื่อมันตกพอดีอ่ะเหยื่อตกปลาน่าจะซัดเลยหรือเปล่า เฮ้ยปลาอยู่
ไหน
ปลาอยู่จริงๆเฮ้ยหนูได้ปลาอย่าเพิ่งเดี๋ยวพี่ทำปลา
ไหน
เฮ้ย ได้แบบงงๆครับคุณผู้ชม
ไม่ใช่
ใช่ปลาอยู่พี่บอกอยู่มันดิ้นเมื่อกี้มันอ้าปากคาบไม้อยู่
ทำไมหนูมองไม่เห็นอ่ะ ไม่ใช่
ไม่ใช่ยังไง
ไหน
เห็นไหมน่ะ
เออโอ้โหแม่งเต็มเต็มเลย
แม่งคาบไม้เลยคุณผู้ชม เอามาเอาเลยของตัวเองเดี๋ยวพี่เอาโทรศัพท์กันเฮ้ย ได้ปลาเฉยคุณผู้ชม เนี่ย ปลาแม่งคาบกิ่งไม้มาเลยนะครับ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ได้ปลาเฉยอ่ะ เนี่ยฮะจังหวะ น้องตีขึ้นไปบนฝั่งนะครับแล้วก็ลากลงมาไอเนี่ยกิ่งไม้อ่ะ เหยื่อมันพาดกิ่งไม้นะครับพอเหยื่อตกปุ๊บผมเห็นแต่น้ำแบบปุ๊บให้น้องก็งัดเลยนะครับ ทีนี้มันไปติดกิ่งไม้ <laughs> คิดว่าเหยื่อติดกิ่งไม้แล้วไม่มีปลานะครับผมลากมา มีปลาเฉยเฮ้ย เกินเมื่อวานเพิ่งหัดตกอยู่เลยอ่ะ วันนี้เอาเบ็ดมาคนละคันนะครับเมื่อวานให้น้องเป็นตากล้องนะครับแล้วก็ น้องอยากลองจับนะครับเพิ่งหัดตีเมื่อวานเองล็อกเบส ได้ปลาเฉยอันนี้ฟุกหรือไง ฟุก
ฝึกตกปลาวันที่สอง
โชว์จอแดนหน่อย โอ้โห เฮ้ยกล้าจับปลาด้วย เฮ้ยกล้าจับปลาด้วย ให้สวยนะจอแดนนะครับ โอ้โหเฮ้ยได้ไงอ่ะ เฮ้ยสุดยอด เก่งมาก โดนแล้วครับผม
จิ๊อี
โอ้ปลานิดเดียว <laughs> ไม่ต้องพูด <laughs> นี่ครับกัดจอแดนสีเขียวนะครับโดนจนได้ อย่างน้อยก็รอดแห้วแล้วนะครับ ถึงจะตัวเล็กกว่าก็ จุกรู มาแล้วมาแล้วจอแดนมาแล้วครับ มาแล้ว
พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัดๆ
ลูกมันตัวนั้น ไม่ไปดูตัวของหนูอ่ะ
ไงจอแดน ยอดสีเขียวนะครับผมฝากด้วย ลูกมันจริงอ่ะปล่อยไปเลย